ตัวนี้เป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะของ Insta360 วัสดุจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ เหมาะมากสำหรับกิจกรรม เช่นเล่นสกี ขี่จักรยาน ขี่มอไซค์ หรือว่าสเก็ตบอร์ดนะคะ จะเป็นกีฬาที่ต้องใช้หมวกกันน็อก วิธีการใส่นะคะก็ไม่ยากเลย เพราะว่ามีคู่มือบอกให้อย่างละเอียด ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลย มาดูวิธีการใส่นะคะ ก็เอาไม้นะเข้ากับตัวน็อต เสร็จแล้วก็เอาที่ขัดนะคะ หรือว่าจะใช้มือก็ได้นะ แล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วนะคะ พอแน่นก็เอากล้อง Insta มาใส่ข้างบนได้เลย แถมตัวอุปกรณ์นะคะ ก็ยังสามารถเอาไปใช้กับกล้อง GoPro ได้อีกด้วย ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้น็อตยึดหมุนนะคะ สามารถเอากาว 3M ที่ได้มาติด และเอาไปติดกับหมวกกันน็อกได้เหมือนกัน อุปกรณ์ที่ได้มานะคะ ถือว่าใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียว